พวกแกพวกแกมามุงกัน เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสในโซเชียลสำหรับประเด็นสุดร้อนแรงของพระเอกเกาหลีคนดัง คิมซูฮยอน คนขุดแฉวีรกรรมทำให้แฮชแท็กคิมซูฮยอนตอนนี้อันดับหนึ่งบนเล็กอุ๊ก และเป็นที่ถูกพูดถึงมากกว่า 1 ล้านครั้ง แต่ก่อนจะไปฟังค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามที่ช่องโดลดาเอ็นเทนะคะ พี่โดมีข่าวร้อนๆดราม่ามาเสิร์ฟทุกวันค่ะ และผู้ใช้เล็กอุ๊กรายหนึ่งนะคะ ได้ออกมาเผยเรื่องราว ในช่วงที่พระเอกคิมซูฮยอนได้มาจัดงานคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยเมื่อหลายปีก่อน โดยบอกว่าลองไปถามวีรกรรมของนักแสดงชายท่านนี้ กับทีมงานที่จัดคอนเสิร์ตให้ที่สยามพารากอนดูสิ เขาจัดที่นั่งหลายพันที่ แต่พอถึงเวลาตัวเองอยากจะตีแบดตอนกลางดึกคืนก่อนที่จะจัดงาน สั่งให้เขาโละพื้นที่ทั้งหมด แล้วไปตีเส้นคอร์ตแบดว้าย อุตะอะไรขนาดนั้น หลังจากตีเสร็จคอยให้จัดที่ใหม่ พอจัดงานเสร็จรอบแรก คืนวันถัดมาก็อยากจะตีแบดอีก ซึ่ง organize นะคะ ขอให้ไปตีแบดที่คอร์ตโดยจะเหมาคอร์ตให้ก็ไม่ยอม เดี๋ยวเป็นส่วนตัว จะต้องตีในพารากอนฮอลล์เท่านั้น ส่วนพวก staff ก็มองตากันปิบๆ ไม่มีเงินซื้อบัตรและยังต้องมาจัดสนาม จะนอนก็ไม่ได้นอน ตีแบดเสร็จ จัดเก้าอี้กลับคืน ใช้แล็กซีนตีคอร์ตแบดคิดได้ยังไงอะตั้งเน็ตแบดงานปี 2014 คิมซูฮยอน Asia Tour First Memory in Thailand จากวันนั้นจนถึงวันนี้กูรอมานานมาก วันที่เขาจะตาสว่างกันสักทีคุณจำได้นะคะที่บอกว่าเน็ตไม่ตึงตีไม่ได้ขึงเน็ตใหม่ โอแม่เจ้า นอกจากนี้ยังได้มีคลิป และรูปที่อ้างว่าเป็นคิมซูฮยอนกำลังตีแบดอยู่ กลางพารากอนฮอลล์อีกด้วย นอกจากนี้ยังได้มีภาพข้อความคนที่ขุดมาจากแฟนคลับ ที่โพสต์ไว้ตั้งแต่ปี 2014 บอกว่าคิมซูฮยอนบอกว่าที่จัดมีตติ้งวันนี้เมื่อวานเขาเพิ่งใช้ตีแบดไป โอแม่เจ้า digital footprint นะจ๊ะทุกคนทำอะไรไว้อะเนาะนี่นะหลังจากที่พี่โดนะคะ ได้ไปอ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตนะคะท่านหนึ่งละกันช่วยกันบอยคอตอย่าสนับสนุนคนแบบนี้ ดาราดีๆมีเยอะแยะ แต่คนเนี้ยนิสัยแย่มาก อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าอย่างน้อยก็ได้รู้นิสัยของพระเอกเกาหลี ว่าเอาแต่ใจตัวเองมากแค่ไหน อยากเล่นกีฬาตีแบดก็ควรไปตีที่สนามกีฬา ไม่ใช่มาตีที่เขาจัดไว้แล้วเก้าอี้ในงานน่ะ และ staff ก็ไม่ต้องมานั่งจัดเก้าอี้ให้ ไม่ใช่ครั้งเดียวด้วย คนเกาหลีคงจะเก็บกดไม่มีการเห็นใจคนอื่น น่ากลัวจริงๆที่จะต้องเกี่ยวข้องกับคนแบบนี้ และวัยรุ่นไทยส่วนใหญ่ก็ใฝ่ฝันอยากที่จะไปเกาหลี รู้ว่าคนเกาหลีนิสัยแบบนี้ยังอยากจะไปเกาหลีอีกไหมคะ เรียกได้ว่า วัวปะมากจ้าแม่ หมดกันพระเอกในดวงใจของฉันพ่อหนุ่มต่างดาวที่รัก ได้โปรดกลับไปที่บ้านของเธอบ๊ายบาย ฝากกดถูกใจกดติดตามที่ช่องโรดาไอทีนะคะ ไว้พี่โดมาเล่าข่าวให้ฟังใหม่ค่ะ ไปดูในต่างดาวแป๊บ